การมอบอำนาจภายในระบบ DFT SMART-I มีขั้นตอนดังนี้ครับ ก่อนอื่นให้ผู้มอบอำนาจทำการลงชื่อเข้าใช้งานระบบให้เรียบร้อยก่อนครับ จากนั้นเลือกเมนูมอบอำนาจ รับมอบอำนาจ ที่แถบการมอบอำนาจให้คลิกปุ่มเพิ่มการมอบอำนาจครับ ท่านจะพบกับหน้าต่างเพิ่มการมอบอำนาจครับ โดยส่วนแรกคือส่วนงานของผู้มอบอำนาจที่จะต้องคีย์ข้อมูลเข้าสู่ระบบ โดยระบบจะแสดงชื่อของผู้มอบอำนาจขึ้นมาแบบนี้ครับ ถัดไปคือการค้นหาบัญชีผู้ใช้งานของผู้รับมอบอำนาจ โดยสามารถค้นหาด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือหมายเลขหนังสือเดินทางครับ จากนั้นทำการค้นหาครับ เมื่อระบบค้นพบบัญชีผู้ใช้งานของผู้รับมอบอำนาจ จะแสดงชื่อนามสกุลของผู้รับมอบอำนาจขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้ตรวจสอบความถูกต้องของชื่อและนามสกุล กรณีที่ไม่พบข้อมูล นั่นหมายความว่าผู้รับมอบอำนาจยังไม่มีบัญชีผู้ใช้งานประเภทบุคคลธรรมดา กับกรมการค้าต่างประเทศครับ ดังนั้นให้ทำการสมัครบัญชีผู้ใช้งานประเภทบุคคลธรรมดาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จึงจะสามารถเป็นผู้รับมอบอำนาจได้โดยเงื่อนไขของการมอบอำนาจจะมีให้เลือก สอง แบบ แบบแรกคือการมอบอำนาจแบบครั้งเดียว ผู้มอบอำนาจจะต้องระบุเลขที่ Invoice และวันที่ของ Invoice ให้เรียบร้อยครับ สำหรับรายการมอบอำนาจแบบครั้งเดียว จะเป็นบริการด้านใบอนุญาตหรือหนังสือรับรองการส่งออกนำเข้า การรายงานการส่งออกนำเข้า และการจดแจ้งการนำเข้าครับ โดยจะต้องเลือกอย่างน้อยหนึ่งรายการการมอบอำนาจอีกรูปแบบหนึ่ง คือการมอบแบบช่วงเวลา โดยจะต้องกำหนดวันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดของการมอบอำนาจครับ โดยสูงสุดไม่เกิน สอง ปี ในเบื้องต้นระบบจะกำหนดวันที่เริ่มต้นเป็นวันที่ปัจจุบัน และวันที่สิ้นสุดจะมีระยะห่างเป็นระยะเวลา สอง ปีให้อัตโนมัติครับ สำหรับรายการมอบอำนาจจะมีรายการที่มากกว่ามอบอำนาจแบบครั้งเดียวครับ โดยให้ทำการเลือกอย่างน้อยหนึ่งรายการครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะเมื่อท่านมอบอำนาจแล้วท่านจะไม่สามารถแก้ไขรายละเอียดของการมอบอำนาจได้ ยกเว้นแต่ว่าท่านจะยกเลิกกระบวนการมอบอำนาจ และเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ กรณีที่ท่านต้องการบันทึกเป็นแบบร่างไว้ก่อน สามารถทำได้โดยการกดปุ่มบันทึกครับ กรณีที่ท่านตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดมอบอำนาจครับ เพื่อเริ่มต้นกระบวนการมอบอำนาจ รายการมอบอำนาจของท่านจะถูกส่งไปยังผู้รับมอบอำนาจ และอยู่ในสถานะรอการพิจารณาจากผู้รับมอบอำนาจครับ การรับมอบอำนาจมีขั้นตอนดังนี้ครับ ให้ผู้รับมอบอำนาจลงชื่อเข้าใช้งานระบบ DFT SMART-I จากนั้นเลือกเมนูมอบอำนาจ รับมอบอำนาจครับ เลือกแท็บรับมอบอำนาจ จะพบกับรายการมอบอำนาจที่ส่งมาจากผู้มอบอำนาจครับ ให้สังเกตรายการที่อยู่ในสถานะรอการพิจารณาจากผู้รับมอบอำนาจ กดปุ่มจัดการเพื่อดำเนินการรับมอบอำนาจครับ ท่านจะพบกับหน้าต่างของการรับมอบอำนาจครับ โดยส่วนแรกคือส่วนงานของผู้มอบอำนาจที่คีย์เข้ามาในระบบ ขอให้ท่านตรวจสอบชื่อของผู้มอบอำนาจ และชื่อของผู้รับมอบอำนาจ ซึ่งเป็นชื่อของท่านครับ ให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดของการมอบอำนาจได้แก่ เงื่อนไขของการมอบอำนาจว่าเป็นแบบครั้งเดียว หรือแบบกำหนดช่วงเวลา สอง ปีครับ รายการของมอบอำนาจว่าท่านได้รับมอบอำนาจรายการใดบ้าง กรณีที่ท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการมอบอำนาจในครั้งนี้ ขอให้ท่านเลื่อนไปที่บริเวณด้านล่างสุด และกดปุ่มปฏิเสธการมอบอำนาจครับ กรณีที่ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการมอบอำนาจในครั้งนี้ ขอให้ท่านทำการบันทึกในส่วนงานของผู้รับมอบอำนาจดังนี้ครับ ให้ทำการกำหนดรายชื่อผู้ลงนามมอบอำนาจที่จะปรากฏอยู่บนหนังสือมอบอำนาจครับ โดยตัวเลือกในระบบจะแสดงเป็นรายชื่อของกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม และรายชื่อของผู้รับมอบอำนาจช่วงครับ โดยสามารถเลือกได้สูงสุด สอง รายการ จากนั้นให้กดปุ่มพิมพ์แบบฟอร์ม เพื่อที่จะพิมพ์แบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจออกจากระบบครับ โดยเมื่อพิมพ์แบบฟอร์มออกไปแล้วให้ทำการลงนามและติดอากรสแตมป์ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นให้สแกนหนังสือมอบอำนาจกลับมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อที่จะแนบเข้าสู่ระบบครับ หลังจากที่ท่านอัปโหลดไฟล์หนังสือมอบอำนาจเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มยอมรับเพื่อเป็นการยืนยันการรับมอบอำนาจครับ รายการมอบอำนาจจะถูกส่งไปยังหน่วยงานพิจารณาที่กำกับดูแลบัญชีของท่านทันที และเจ้าหน้าที่จะดำเนินการพิจารณาอนุมัติการมอบอำนาจครั้งนี้ครับ ท่านมีหน้าที่โดยตรงที่จะต้องดูแลรักษาหนังสือมอบอำนาจฉบับจริง หากเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจในภายหลังท่านจะต้องสามารถแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ครับ เมื่อเจ้าหน้าที่อนุมัติการมอบอำนาจ รายการมอบอำนาจจะเปลี่ยนสถานะเป็นอนุมัติแบบนี้ครับ ให้ท่านกลับไปที่หน้าหลักเลือกบริการ ให้สังเกตที่กระทำในนามของจะพบกับชื่อของผู้มอบอำนาจปรากฏแบบนี้ครับ สำหรับการเข้าใช้งานระบบ DFT Smart One ท่านจะต้องเลือกว่าจะกระทำในนามของตัวท่านเอง หรือจะกระทำในนามของผู้มอบอำนาจรายใด เมื่อท่านเลือกได้แล้ว ให้ทำการกดปุ่มเข้าใช้งานครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถยื่นคำขอรับบริการต่างๆ ให้กับผู้มอบอำนาจได้ครับ กรณีที่ท่านต้องการสลับผู้มอบอำนาจสามารถทำได้ง่ายๆ โดยการเลือกเมนูหน้าหลักครับ ระบบจะพาท่านกลับมาที่หน้าหลักเพื่อให้ท่านสามารถที่จะสลับเป็นผู้มอบอำนาจรายอื่นได้ครับ